ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพาด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับผมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่วังหินนะครับท่านผู้ชมก็จะมาแสดงความดีใจพร้อมกับแนยวทางต่องวดของงวดนี้นะครับคุณพ่อบอกว่าฝันดีแล้วนะครับผมเนาะท่านผู้ชมงวดก่อนก็4 9 9 4ถูกอีกแล้วนะครับงวดก่อนเนาะก่อนหน้านั้นก็3ามเงวดนี้ เ4 9นะครับเกือบถูก3ตัววิดไปแต้มนึงนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ขึ้นหลักฐานเก่าไว้ให้ดูแล้วเนาะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ไม่เห็นก็สามารถย้อนหลังดูได้นะครับผมในคลิปเก่าๆที่ผ่านมานะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกําลังใจกับทางช่องแล้วก็แอดมินด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมและก็เอซทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับผมปู่วังหินนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่กันก่อนเนะ <Okay. S 1> าะไหว้ปู่ไหว้ย,ย่านะครับผมขอพรออปู่ท่านนะครับแล้วก็จะไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อนะครับผมอะระฆังสัมาสมัมุทธคขวานพุทธามกัควานตังอัติวาเทินท วาคาโตภะคะวะตาธโมตามังนามาส่าม <can> ิสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสังขันธ์นามโมตสาภควโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะมะโมตสาภะคะวโตอรหโตสัมาสมพุทธะะโมตสภะคะวะ อรหัตโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะิทิปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทธโธวิจาจรณะสัมปนนสุขตโตโลกวิทูอนุตโตภูริสทตธรรมสาระติสาถาเทวมนุสสานังพุทธโธพระควาติสวาขาโตพระควาตาธมโมสันติ โอหการิโกเทีิปัสสิโกโภกันนโกปัจจิตตังเรติตัพโพอินยูติสีสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโกอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภคะวโตสาวกสังโฆ ยาธิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสภุขลาเทสาภควะโตสาวกสังโคอาหุนยโยอาหุนยโยคาคีนาินโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตร,รังปุญญาเกตังโลกัสาติ <c oughs> สักการะเมจรูเปทิริสิกาตเตจันทลิกเทวิมานีที่เประเทจะคาเมตารวนาคหะเนเคหะวัตุมิเีเทตภพุมาจจยันตุเทวาจะลทลวิสเนยกาคันทัปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิระวรวัจันังสาพระภูเมสุนันตุธรรมสวรรคารลอยัมพระทันตา ธรรมสวัสกา,าลโลอายัมพระทันตาธรรมสวาาัสดิกาโลอายามพระทัตา สาธุสาธุสาธุสัตตะอัคค bon ุมาเทวโตโตภะคะวาตันยัตตะปัถิมาเทวโตโรภะคะวานาคกโยประยนามะสัตตปัตระมะนาคายโยสัตตะปัรายนามะวันนนสันตยนามะปรมัตตะตะไถตัยการุตัง อาสะาตายาวเตขุตนาเวตุภควะโยประยนามะสัคตมาเตวตาสังคตตาระนามะเทวตาปุโรเตโยวสังคัสสนมมะนมมะสัตตาเตตังเอหิตังสังคตยาตังภคะวะตี สักสาติาาิัาตักสากาิิสักสตกสักสักสักักสัสวกักสักกสัสัสัีสดีคัสักสัสักสรกสักสักสักักััักกสันสั่ก็ถูกตรงๆเลย สี่เก้าถ้าตัดก็ถูกตรงตรงเลยถ้าตัดสี่เก้าเก้าสี่ถูกตรงแล้วถ้าตัดนะพ่อเนาะใช่อืครับเป็นเลขทูบเนาะค่ะขอเลขทูบเป็นเลขทูบที่เรามาขอกันขอในคลิปโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ่ขอเมย่านะครับจุดทูบขอเมย่าได้เจ็ดสี่เก้าใช่ถ้าตัดนี้ก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่นะพ่อเนาะใช่วิดแต้มหนึ่งจะได้สามตัวเออถ้าเปลี่ยนเจ็ดเป็นแปดสามตัวโต้เลยใช่วิดแต้มหนึ่งจะได้สามตัวนะพ่อเนาะค่ะ รู้สึกว่าไม่ยาามาแล้วมันส่วนมากจะได้แค่รู้สึกว่าไก่สามตัวมาเต็มทีเพราะแม่ยาาเข้ามาไก่สามตัวเต็มทีงวดก่อนก็ได้เจ็ดเจ็ดสามสามเอ้สามเจ็ดเจ็ดแล้วเอาะเนางวดนี้ถูกขู่งวดที่เทเไ่แล้วพ่องวดที่สองงวดที่สามแล้วเนาะใช่ขาดบบสองสามงวดละราบผมแล้วท่านผู้ชมเขามีโชคมีลาบบ้างไหมพ่อก็มีอยู่นะมีแต่ก็จะว่ามีนะไม่เยอะ ก็เห็นมีโทรมาอยู่คนสองคนนอกนั้นก็ซื้ออยู่แต่ไม่ได้กัดไม่ได้ตัดหางเนี่ยอ๋ออันเจ็ดสี่เก้าไม่ได้ตัดใช่ก็ตัดแต่ตัวเจ็ดเก้าเจ็ดแปดพ่อพ่อเจ็ดแปดตัดทุกอันนั้นตัดหมดกลับไปกลับมาหมดเสียดายครับนพนาะใช่เลกมีแค่ไม่กี่ตัวอยู่นพเนะก็ไม่กี่ตัวนี่คีอสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มีเนี่ยแหละ FC ที่อยู่กรุงเทพแหละ คนหนึ่งคนนี้แหละเขาบอกเขาถูกแก็บก็ไม่รู้เขาถูกเท่าไร่ครแล้วก็ส่งเขาก็โอนเงินมาให้ช่วยปู่ย่าทําบุญสองพันพขาไม่รู้ก็าถูกเท่าไรคนเดียวเนี่ยคสาธุนะพอนอะ่อนะใช่เขาก็บอกว่าสาธุอ่ะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยมีโชคมีลาบนะครับอยากจะร่วมบุญค่าผลไม้หรือว่าค่าอะไรก็ติดต่อทางโทรคุณพ่อได้เลยเนาะ จะไดนมีบุญสัมพันธ์กันนะพ่อเนาะจะรวบรวบจะรวบรวมเก็บไว้ในใดตั้งช่างเขามาวาดรูปนี่นะอ๋อพ่ออยากจะวาดรูปใช่วาดรูปนี่แหละที่องค์นี่แหละก็รวมรวมไว้เผ็นใหญ่นี่ใช่ใช่จะวาดเป็นพระองค์พญานาคองค์นาคีนั่นแหละอ๋อครับทำไมถึงอยากวาดล่ะครับพ่อก็ถ้าวาดแล้วนะถ้าใครเข้ามากราบไหว้จะได้รู้ ความตรงนี้คือพญานาคอืแต่งั้นเขาก็ไม่รู้เขาก็อย่างเดียวแหละเขาคือหินแหละเป็นภูมิป่ย่าเนาะใช่ภูมิของท่านคผือพญานาคครับพ่ออืเดี๋ยวมาวันนี้เนาะต่องอดให้เลยนะพ่อเนาะปรากฏว่านี่มิตรฝันดีแล้วอ๋อนิมิตรใช่นี่มิตรเมื่อคืนนี่แหละนี่มิตเห็นองค์ปู่ว่านอนว่านอนเถือนเนี่ยว่านอนสีขาวลิงขาวเนี่ยอ้เป็นยังไงพ่อก็เห็นตอนแรกก็ เห็นอยู่แหละทีนี้พอเดินมาใกล้ๆก็เอา้าพอเห็นพระกอดแสดงท่าทางแบบลิงนะดีอกดีใจอ่ะนะกระโดโดโลดเ <ๆ S 2> ต้นเหมือนจะแสดงอะไรให้เราดูเราเห็นนะว่าจะทําไหมทีนี้พอเห็นว่าเดินมาใกล้เอา้าเราก็เรียกว่าเอานี่ปู่ปู่มาทําไมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้เนาวะว่าท่านคือปู่นอนอย่างนี้ครับผมท่านก็แสดงกระโดดโลดเต้นเหมือนดีอกดีใจจะแสดงอะไรให้ดูแต่พอแต่เวลาท่านจะนั้นท่านกอน เอาตีนเอาเมื่ออะไรโกลย,ย์เคียียอะไรเนี่ยทุกคนชอบเป็นลิงนะพ่อลิงนี่แหละใช่แต่เราก็มาแปลกดูว่าทําไมท่านสามารถเหมือนว่าปั้นเป็นรูปนูน่นรูปนี่อะไรอย่างงปั้นเป็นรูปมันนะอ,อะเราก็เห็นว่าปั้นปั้นปั้นแล้วก็กองกองเทินกันไว้กองเทินกันไว้เต็มพอพอกองเทินกันไว้เสร็จแล้วเหมือนว่า กองที่ปั้นรูปอะนะที่ปั้นเป็นรูปอ่ะปั้นเป็นเป็นเป็นตัวเลขกันนะถ้าพูดง่ายๆเนาะที่ปั้นอะเออปั้นปั้นเป็นตัวเลขกองนี้นะมันได้สามสามหกศูนย์สามร้อยหกสิบอะสามร้อยหกสิบใช่สามหกศูนย์ครับอืมแล้วอีกกองนี้ก็ปั้นเหมือนกันกองมันคู่กันอย่างนี้กองนี้ก็ปั้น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 แต่พอกองแล้วอีกองนี้ก็ปั้นเป็นรูปเขียนเป็นตัวเลขอันนี้ได้หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ใช่อีกองนี้ได้สามหกศูนย์อีกองนี้ได้หนึ่งหกศูนย์มีอยู่สองกองคู่กันอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยตัวเลขคล้ายกันเ่ยนะพ่อเนาะก็ใช่ถ้ามองดูก็เปลี่ยนแต่แค่ข้างหน้าครับผมเนี่ยเหมือนปู่ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าพ่อก็เนี่ยเนี่ยปู่วานนมาแสดงให้เห็นเมื่อคืนก็ไม่เคยเห็นท่านนานแล้วแหละลิงเผือกเนี่ยครับกระโดดโลดเต้นน่อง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 เนี่ยเราเลยอ้าท่านจะมาให้โชคหรือว่าจะมาแสดงอะไรเนาะอะไรอย่างนี้เราก็ยังมิ ยังยังไม่รู้แต่มาแปลตรงที่ว่าเมื่อปั้นรูปนั่นแล้วก็เป็นกองไว้แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเขียนตัวเลขกี่ร้อยนะครับเหมือนว่ากองนี้ปั้นได้แล้วสามร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อีกกองนี้ได้ร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ยนั่นเลยครับลักษณะของลิงครับนะฝันฝันนานแล้วใช่ไหมพ่อฝันเมื่อคืนนี่หลอมีเม็ดเมื่อคืนเนี่ยครับผมแต่ว่าฝันเป็นแบบว่าเหมือนสองชุดสองกองใช่เพราะเป็นสองกองครับ มันสองกองกองเคียงกันอย่างนี้แหละสองกองแต่ละกองอะ่ะมันมันที่ตั้นขึ้นมาเนี่ยมันไม่เท่ากันะนะะแต่ท,ยย ant, ท้ายมันเท่ากันครับแต่ข้างหน้าเลขข้างหน้าไม่เท่ากันคือกองนี้ได้สามร้อยหกสิบกองนี้ได้ร้อยหกสิบน่ะแต่สองกองที่ตั้น ừ, ตั้ง,ต,งตั้งเอาไว้ไม่รู้รูปอะไรตัวรูปอะไรเนี่ยทำเขาทำเขาเป็นเป็นดินเป็นหินเป็นดินเป็นดินเป็นดินเนี่ยเราเลยมาสานนิฐานว่าโอ้ไม่ใช่ก่อนที่ พงปู่ว่านอนจะสร้างนี่แต่ก่อนต้องเป็นดินเขาดินนมาสร้างอแต่มันถูกทับถมมาเป็นหมื่นหมื่นปีเลยมันกลายเป็นหินคเนี่ยพอแสดงเหมือนจะแสดงให้เราได้ดูอันได้รู้ว่าโอ้แต่ก่อนต้องเป็นดินแน่นอนครัล้ายๆจะเป็นแบบไม้กลายเป็นหินงนี่าแบบเดียวกันนั่นแหละคือปั้นเป็นดินเป็นอะไรไว้แต่ทีนี้มันถูกทับถมมาหลายศตวรรษเนาะเป็นหมื่นหมื่นปีจนมันกลายเป็นหินได้น่ะจากดินมันอยู่ข้างดินมันทับอยู่เนั่นเลย สันนิฐานแล้วสันนิฐานแล้วก็ดูด้วยว่าสันนิฐานด้วยว่าสถานที่ตรงนี้ก็ปู่วานนนี่แหละเป็นผู้สร้างลิงนี่แหละที่เขาสร้างครับมสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างองค์แม่ย่านาคีเนี่ยาวานนนี่แหละคนสร้างเพราะมันหลายพันปีมาแล้วเพราะมันหลายพันปีมาแล้วคเข,ขาถึงแสดงให้เราได้รู้เมื่อคืนนี่ครับว่าข,ขนาดเราให้เห็นแต่เขาก็เอาดินเอามา ทำเป็นปั้นนั่นปั้นนั่นนี้ของเขาไปภาษาลิงเนาะเขาทาได้อย่างไรก็เหียว่าของเขาแล้วเนาะนั่นเละเราก็เลยมาตีปริศนาด้วแต่ก่อนสงสัยคงจะสร้างด้วยดินแหละครัแต่ทีนี้มันถูกพังทลายถับผมมาอยู่นานมันเลยกลายเป็นหินครับอันนี้ใช่ไหมครับที่ว่าคุณพ่อบอกว่าเป็นนิมิตฝันที่แปลกประหลาดอันนี้ใช่ไหมพ่ออันนี้ก็แปลกประหลาดครับแล้วก็มีฝันนันอื่นอีกใช่ไหมพ่อ มันฝันสองอันนี้เมื่อคืนแต่คืนก่อนเที่ที่แปลกประหลาดคือว่าที่ว่ากองพรอะไรศพคนนั่นแหละอ๋อก็คือฝันกี่ี่รอบแล้วพอตั้งแต่วันเล็กออกเนี่ยครับฝันติดกันทั้งสองคืนหลยแต่คืนแากแต่เมื่อคืนมาเห็นปูนอนครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือฝันแปลกอีกก็แปลกที่ว่าเขาตั้งเป็นกองพรกําลังจะเผาศพนั่นแหละครับก็เป็นคนนอนเรียงกันสามคนเลยแหละจะเผาพร้อมกันสามคนอย่างนี้แหละเรียงกันมองดูก็คนนั่นแหละ ที่ก็เดินมาจะเอาไอ้เขาเรียกดอกไม้จันทร์มาวางนั่นน่ะครับพอเรามามองเขาทํามันไม่ใช่คนมันเป็นหมูสามตัวเราก็ว่าอย่างนั้นมันเป็นหมูสามตัวได้อ้าวนี่เขาจะเผาหมูสามตัวหรือไม่เราก็ว่าอย่างนั้นครับผมัานแหละนั่นแหละคืนท้งวดแบบนั้นอหรือว่ามันจะมีเลขศูนย์หรือเปล่าครับพอวันนี้ยังไงก็แน่นอนเพราะมีคนตายนะพ่อเนอนในความฝันใช่ตายสามคนก็เป็นสามศูนย์ แล้วคุณพ่อก็เห็นเป็นหมูใช่เวลาจา<ม>เาะ<ม>เผาทําไมเอาเป็นหม,มูเห็นเป็นคนะหมูสามตัวก็น,นอนเรียงกันสามตัวอย่างนี้อ<ม>ืจากที่เป็นคนมองดูอย่างนี้เป็นคนเสียชีวิตนะพ่อใช่คนจะเผาอยู่แล้วพ็เอาอ้อดอกไม้จันทรมาวางเอ้าคนกลายเป็นหมูสามตัวครับ เราว่ามันแตกๆก็เลยว่าตายแน่นอนแหละมันมีศูนย์แน่นอนแหละคือเขาเสียชีวิตจนจะกำลังจะเผาแล้วเนาะใสกำลังจะใส่ไฟแล้วค่ะพ่อเป็นที่ไหนพ่อในความฝันอันนี้ไม่รู้เลยว่าที่ไหนรู้แต่ว่ามีคนเสียชีวิตได้ไม่รู้เลยว่าที่ไหนค่ะที่ให้เห็นไม่แน่ปู่จงใจปู่ว่านอนเนี่ยท่านจงใจจะมาย้ำเลขตัวนี้หรือเปล่าพ่อ เพราะว่าคุณพ่อในฝันเห็นคนเสียชีวิตก่อนใช่แล้วเมื่อคืนล่าสุดก่อนที่จะมาหากันวันนี้เลยใช่ปู่วานอนท่านมาหาพ่อแล้วก็มาย้ำใช่ไหมพ่อมาไปใช่อ๋อครับผมมาให้ดูมาให้เห็นมาเป็นป้านรูปแล้วก็เขียนใส่กองเอาไว้สองกองนั่นแหละกองหนึ่งสามร้อยหกสิบกีกองหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันก็แปลกเงินเน้นไว้ให้เลยยังไงก็มีศูนย์ไม่แน่เนาะปู่ท่านอาจจะมาย้ำว่าเออตัวนี้ เหมือนที่พ่อฝันตั้งแต่ตองวดีมาถูกทางแล้วใช่ปินไปได้ไหมพ่อปิ็นไปได้อืมครับใช่คิดว่าจะเป็นสามหกศูนแล้วไม่ก็หนึ่งหกูนเนี่ยนะพ่อเนาะใช่อืมให้ท่านผู้ชมนี่กลับตัวเล่นด้วยสามเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ใช่อย่างนี้เนะพ่อเนาะกันไว้นะครับเผื่อมันปิ้นเลขหกเป็นเลขเก้านะพ่อเนาะใช่อือแต่การันตีถ้าขนาดนี้จะว่าศูนย์่ะไม่ไปไหนหนีไม่พ้น มีศูนย์แน่นอนต้องมีแน่นอนมันตายจริงๆเลยตายสามคนจริงๆเลยเห็นจริงๆหรือแม่จะเป็นสามศูนย์กันนะพ่อหนใช่ถ้าสามศูนย์มันก็จะมาเข้าอย่างที่ปู่เขียนมานอนเขียนให้นะสามหกศูนย์น่ะสามร้อยหกสิบเนี่ยก็คือให้ตัดซื้อด้วยเพราะพ่าตัดด้วยนะครับแนวทางตัวเลขเนาะใช่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเหมือนงดก่อนเจ็ดสี่เก้าเนาะถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาดีๆมันก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่ตรงๆนะพ่อเน้าใช่ถ้าตัดก็ ถ้าซื้อก็ตัดแค่ตัวเดียวก็หมดตัดแค่สี่เก้าเก้าสี่ก็หมดแล้วใช่เรียมันมีเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้านะพ่อเนาะตรงนั้นก็เป็นเจ็ดเก้าอะไรก็ตัดมาแล้วก็ซื้อมาแล้วที่อยู่ได้แค่สี่เก้าเก้าสี่ที่ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้ตัดแค่นั้นถ้าตัดก็คือถูกอย่างเดียวคผแต่เวลาจะซื้อไม่มีใครเล่นเลยเนี่ยมันก็แปลก บางท่านเห็นอยู่ครับอาจจะเป็นที่ก็ซื้อตาสามตัวนะสองตัวไม่ตัดครับอาจจะเป็นที่บุญโาษนาเพิ่ะเนาะได้ใช่ครับนั่นนะแต่แอดมินตัวแอดมินเองก็ยังเสียงโชคเสียงลาภไม่ถูกเลยพ่อยากมากเลยนะครับผมเนาะเนวทางทุกวันนี้อืมแล้วหลังเล่นที่เราประจุดเลขทูบขอไปโค้งสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เราจุดทูบไปแล้วเนี่ยย่าได้มาย้ำมาะไรไหมครับพ่อว่าให้มันออกเลขทูบหรือว่าให้ออกเลขความฝันเพราะมันออกเป็นเลขทูบเนาะในงวดก่อนสี่เก้า ไม่นะมามานิมิตมีผู้หญิงแต่คืนวันหวยออกมีผู้หญิงคผู้หญิงมาเขาบอกว่าเขาถูกหวยแล้วเขาฝันว่าเขาถูเขาก็ถามว่าถูกกันไรยเขาบอกว่าส <48. S 2> ี่แปดสี่แปดแต่มันก็ไม่เห็นออกกันมันับนีสี่อยู่ตัวเดียวอ๋อปันแปดมันไปอยู่หลักร้อยสี่มันมาอยู่หลักหน่วยใช่แล้วเลขพ่อแปดเก้ามันก็ไปอยู่ข้างหน้านะพอนะใช่ ใช่ได้น่าจะถูกสามตัวนะพ่อเนาะเจ็ดน่าจะเข้าวเจ็ดสี่เก้ามันออกแปดสี่เก้าแปดสี่เก้าถ้าออกมามันก็ได้โต๊ดครับครับพ่อวันนี้ก็หวังภาวนาขอให้ยาธรรมดาให้สามตัวนะพ่อเนาะใช่จะขอพรพงแม่ย่านี่เลยวันนิมิตอันนี้ว่าถ้าใช่ก็ขอให้นิมิตมาให้รู้อีกให้เห็นอีกคแล้วก็จะขอคงพ็แม่ย่าเปิดอปพูด ทูบเปิดทูบให้อีกอย่างนั้นเลยครับผมงวนนี้ก็จะขอแบบในรักษาเลขทูบอีกใช่ไหมพ่อใช่เพราะมันมันมันเขาเรียกว่ามันมันเข้ามันเหมือนเขาเรียกว่ามันมันจะเข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ต้องเขาเรียกว่าต้องเหมือนเขาเรียกว่าอย่างไงต้องมันเขาเรียกว่าอย่างไงมันยังต้องทําอะไรอีกสักอย่างอะไรอย่างนี้ให้มันถูกให้มันตรงเหมือนว่าเรายังติดขาดอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนี่แหละครับ มันเลขจุดนี้ค่ะพ่อเลขอันสัมภเวสีเนาะใช่เล้วก็ไปสีนี่ต้องตัดจริงๆเลยถ้าไม่ตัดไม่ได้เลยสัมภเวสีตัวนี้พ่อก็จุดทูบพ่อจุดทูบตัดไปแล้วนะพ่อเนาะจุดมาไม่ใช่สองสามวดแล้วเหรอเนาะใช่แ้แนวทางก็เข้ามาตลอดเลยเนาะค่ะจุดสองวดสามวดก็เข้าใช่อำมนงั้นมันจะถูกมันจะปิดเลยสัมภเวสีบางใช่ไหมพ่อใช่มันทั้งบางมันทั้งหลอกอมันก็เก่งหลบอลบอยู่สัมภเวสีพวกนี้ มีส่วนอยู่ได้หนูว่าเนะเเาะเพราะว่าจุดถูกบอกกาวเพิ่นเนี่ย<ช>้างเข่าตลอดเลยนะคะบ่บควอยไม่มีอย่างคัดกันไหนนะคะครับก็เลยตีเป็นง่ายๆที่ชุดต่องวดนี่อาจจะเป็นสามหกศูนหรือไม่ก็เป็นหนึ่งหกศูนใช่ไหมครับพ่อใช่อืมครับผมแต่ถ้า เป็นแบบนี้มันก็ต้องตัวนี้แหละเพราะมันเข้าสองมันเข้าสองคืนเนาะสามหกศูนย์นี่นะพ่อใช่ <c oughs> พอคืนแรกที่ว่าตายสามสามคนนะก็ต้องเป็นหมูสามตัวที่มันตายมันก็ยังมีตัวนี้กับตัวนี้เนาะครับอถ้างั้นกลับสามเก้าศูนย์ก็เลยนะพ่อเนาะใช่กลับ<ร>าสามเก้าที่เยามองด,ดูมันปู่ท่านจะปู่วานอนท่านจะต้องมานิมิตอะไรให้ให้เรารู้แหละถึงท่านมันแสดงให้เห็นแบบนี้ครับก็เลยมาย้ําเป็นเลขสามเก้าศูนย์ตัวนี้นะพ่อเนาะสามหกศูนย์เนาะอืม แล้วก็งวดนี้ก็จะจุทูบอีกเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อใช่จะขอพระแม่ขอให้พระแม่ประทานพรครับเดี๋ยวว้เป็นรอบถัดไปนะพ่อนะใช่ขอให้ข้าวขอให้พระแม่ข้าวสามตัวดูตรงตรงสักครั้งครับตรงตรงสักงวดนะพ่อเนาขอตรงตรงไม่ต้องโตัวนะพ่อนะใช่ครับก็งวดนั้นถ้าตัดซื้อก็จะถูกอยู่สามเจ็ดเจ็ดอันนั้นก็ใช่เงวดนี้ก็ถูกอีกสี่เก้าเก้าสี่ใช่ ก็ภาวนาก็ให้พ่อแม่ในดวบรรดานี้เข้าสามตัวนะพ่อเนาะใชถ่ถ้าสักสามตัวงวดนี้คุณพ่อก็มันเหมือนเป็นการบนบานให้พ่อบอกที่ว่าจะพาช่างเอาช่างนี่มาวาดรูปให้กับพ่อแม่ก็อันนี้ก็แบบระหว่าบนบานก็ยังไม่ได้บนบานนะคือว่าแค่เก็บเอาไว้คพอเก็บได้สักสี่ห้าพันก็ลองจะไปถามดูเขาจะเอากี่บาทแต่เขาว่าห้าพันก็จะให้เขาพาวาดเลยอย่างนี้ครับผมอย่างนี้แหละครับ พิธีจะได้ว่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็เอฟซีหรือแม่ก็คนแถวนี้มากราบมาไหว้มาขอพรเนาะใช่มีคนเข้ามาบ่อยไหมพ่อเข้ามาบ่อมันนั้นก็เห็นมาเนาะพ่อนะแอดมินก็ต้องสิกกับพอดีเนาะเพื่อได้พองมะไ่ก็ผลไม้มาไหว้นะใช่พองมะไรผลไม้มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะแล้วก็วันวันไหนที่ว่าทําพิธีหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางมาก็ได้ช่วงเมื่อก่อนนี่คนมาเยอะเหมือนกันนะพ่อนะช่วงที่พ่อเลขถูกบ่อยๆช่วงนั้นนะครับ อย่างไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางรอบต่อไปของคุณพ่อด้วยแล้วเราจะนัดกันจุดกันวมนไหนดนี้ครับพ่อส่วนใหญ่ต้องจุดเป็นวันพระไหมครับจุดถูกก็วันพระก็ดีวันพระก็ดีเลยครับเพราะมันเป็นวันพระมันเป็นแบบว่าเรานับถือพุทธเนาะแต่วันพระมันคงจะดีมันคงจะตรงอะไรอย่างนี้ความเชื่อความ ศักธาของเราครับครับแต่ส่วนตัวแอดมินว่าจุดปไหนทายาท่านจะให้ยังไงก็ท่านก็ให้นะพ่อเนาะใช่ใช่ีนะควันพระมีวันที่หกกับวันที่สิบสามค่ะมันก็ต้องไปวันที่สิบสามค่ะอืมครับเดี๋ยวไงเราคอยติดต่อหากันอีกทีนะพ่อเนาะวันที่สิบสามตรงกันกับวันพฤหัสด้วยนะคะอ๋อวันดีเลยนครูครับผมมันพฤหัสวันดีด้วยนะพ่อเนาะครับแล้วก็รอด้วยผัวญาติจะมาเข้านิมิตฝันคุณพ่อเพิ่ม วันนี้คุณพ่อก็ถือว่าฝันแปลกในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมพ่อใช่แปลกในระดับหนึ่งนะครับครับพ่อืแล้วก็ของรอบนี้นี่ใช้เลขทูบใครเป็นคนจุดพ่อเนี่ยอรอบรอบนั้นย่าย่าบอกให้ใช่ให้อดินเป็นคนไปจุดใช่ทั้งสองครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะย่าก็บอกให้ผู้หญิงไปจุดปรากฏว่ามาตรงๆรงเนาะเก้าสี่สี่เก้าลูกเยยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของคุณพ่อชุดต่องวัด นะครับไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสรับแนวทางต่องวดของปู่วังหินนะครับท่านผู้ชมเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสรับในงวดที่ผ่านมา4ี9 4สถูกตรงๆถูกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของคุณพ่อนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะมีโชคมีลาบนะครับในงวดถัดไปนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมตามแนวทางของคุณพ่อในรอบตัดไปด้วยนะครับผมเนากะก็จบคลิปตปตเพงยงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ